สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอพี่มดช่อง mod mom wow นะคะ ในคลิปนี้พี่มดจะมาแนะนำการเดินทางเข้ามายังประเทศสหรัฐอเมริกา ด้วย Diversity Visa หรือ DV Lottery นั่นเองนะคะ เนื่องจากว่ามีพี่น้องท่านผู้ชมที่ได้ DV สองพันยี่สิบ เนี่ยสอบถามเข้ามานะคะว่าจะต้องเตรียมตัวอย่างไรนะ โอเคค่ะ ข้อมูลที่พี่มดจะเอามาแชร์ในวันนี้ พี่มดก็เอามาจากเว็บไซต์ของกระทรวงการต่างประเทศที่เรียกว่า travel dot state dot gov นะจ๊ะ เดี๋ยวพี่มดจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ทุกคนจะได้เข้าไปดูข้อมูลด้วยตัวเองนะคะ เอกสารหลักฐานที่ต้องเตรียมในการเดินทางแน่นอนละอย่างที่หนึ่งก็คือจะเป็นพาสปอร์ตที่มีสแตมป์ Diversity Visa นะจ๊ะ แล้วถ้าเกิดว่าใครที่ไปทำพาสปอร์ตเล่มใหม่มาเนี่ย คุณก็ต้องใช้พาสปอร์ตทั้งเล่มเก่าที่มีวีซ่าและเล่มใหม่เนี่ยเดินทางคู่กันนะคะ และอย่างที่สองก็คือจะเป็น seal package ไอซองสีน้ำตาลที่เขาปิดผนึกมาแล้วปั๊มว่า do not open นั่นแหละค่ะ ก็คือเป็นซองที่สำคัญมาก ซึ่งคุณจะต้องห้ามเปิดเด็ดขาด คนที่จะเปิดได้ก็คือเจ้าหน้าที่ ซี บี พี หรือว่าตม.อเมริกานะคะ และอย่างที่สามเนี่ยก็จะเป็น vaccinate vaccination หรือ vaccine record ตัวที่คุณสมุดบันทึกที่คุณไปฉีดวัคซีนต่างๆเอาไว้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่พาลูกมาด้วยเนี่ยก็ต้องแน่ใจว่าลูกเนี่ยได้รับวัคซีนครบตามอายุนะคะ เพราะว่าโรงเรียนที่ในอเมริกาเนี่ยเขาจะมีกฎเกณฑ์ข้อบังคับสำหรับเด็กด้วยก่อนที่จะให้เข้าโรงเรียนไม่ว่าจะรัฐบาลหรือเอกชนเนี่ยนะ คุณจะต้องได้ฉีดวัคซีนครบแล้วตามตามเกณฑ์อายุนะคะ แล้วก็ตัวที่สี่เนอะก็จะเป็นเอ็กซเรย์ไอผลเอ็กซเรย์ของคุณเนี่ยคุณก็ต้องนำติดตัวไปด้วยนะจ๊ะ และอีกข้อหนึ่งก็คือจะเป็นผลตรวจสุขภาพหรือว่า medical exam นะคะ medical medical exam เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยมันก็จะมีอายุประมาณ หก เดือนนะ และตามปกติแล้ววีซ่าของคุณเนี่ยมันจะ valid เทียบเท่ากับอายุของ medical exam อธิบายง่ายๆก็คือว่าถึงแม้ว่าใน stamp visa วีซ่าในพาสปอร์ตของคุณเนี่ยสมมุติว่ามันจะไปหมดอายุ let's say อ่ะสามสิบเอ็ด มีนาคมนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไอ้ medical exam ของคุณเนี่ยมันหมดอายุสมมุติว่า ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์อะไรอย่างเงี้ย ก็แสดงว่าวีซ่าของคุณเนี่ยมันจะหมดอายุวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์เทียบเท่ากับ medical exam เพราะฉะนั้นใครที่ medical exam เนี่ยหมดอายุไปแล้ว คุณต้องไป ไปทำใหม่ เอกสารหลักฐานอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญและจำเป็นมากพี่มดเกือบลืมบอกทุกคนเลยก็คือผลตรวจโควิดนะคะ ทุกคนต้องมีผลตรวจโควิดก่อนเดินทาง สาม วันนะคะ ไปตรวจมาให้เรียบร้อยนะจ๊ะ โอเค เพราะว่าตอนนี้เนี่ยใครก็ตามที่เดินทางเข้ามายังประเทศสหรัฐอเมริกา ทุกคนจะต้องโชว์ผลตรวจโควิดเป็นลบ พี่มดเคยทำคลิปแชร์อธิบาย ข้อมูลเอาไว้แล้ว ย้อนกลับไปดูได้นะว่าจะตรวจอย่างไรตรวจแบบไหนนะจ๊ะ ก่อนที่คุณจะเดินทางเข้ามายังประเทศสหรัฐอเมริกา ทางสถานทูตแนะนำให้คุณจ่ายค่าธรรมเนียมในการออกใบเขียวล่วงหน้านะคะ ค่าธรรมเนียมนี้ก็จะเรียกว่า ยู เอส ซี ไอ เอส Immigrant Fee เป็นจำนวนเงิน สองร้อยยี่สิบ เหรียญนะคะ ซึ่งคุณสามารถที่จะจ่ายผ่านออนไลน์ได้ แล้วก็ใช้บัตรเครดิตหรือว่า credit card หรือบัญชีธนาคารของคุณนะคะ คุณสามารถที่จะเข้าไปยังเว็บไซต์ของ ยู เอส ซี ไอ เอส ที่มันจะมีลิงก์ อยู่ในเว็บไซต์ของ กระทรวงการต่างประเทศที่พี่มดจะแปะเอาไว้ให้นะคะ คุณไปทำตามไป follow instruction ได้เลย เขาจะมีรายละเอียดบอกเอาไว้ว่าต้องทำอย่างไรจ่ายเงินอย่างไรนะคะ และเรื่องนี้สำคัญมาก คุณควรที่จะต้องจ่ายเงินก่อนล่วงหน้า เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่จ่ายเงินล่วงหน้าเนี่ย เขาก็จะไม่ activate ใบเขียวให้คุณนะ อ่ะ พอหลังจากที่คุณเดินทางเข้ามาถึงตม.อเมริกาแล้วใช่ไหมคะ คุณก็ยื่นเอกสารหลักฐานเนี่ยให้กับเจ้าหน้าที่ตม.หรือเจ้าหน้าที่ ซี บี พี เนี่ยนะคะ เขาก็จะเอาเอกสารหลักฐานคุณไป แล้วก็จะเชิญคุณไปอีกห้องนึง เพื่อที่จะ เช็คเอกสารหลักฐาน แล้วก็ตรวจสอบ verify แหละว่าคุณจ่ายค่าธรรมเนียมในการออกใบเขียวหรือยัง คุณนำเอกสารมาครบไหมนะอ่ะเขาก็จะเช็คไป และในกรณีที่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะเปลี่ยนที่อยู่ ที่จะให้ส่งใบเขียวในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย คุณก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ตม.เขาได้ณวันนั้นนะคะ ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนที่อยู่นะ หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตม.เขาทำการ activate ใบเขียวของคุณเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่เขาก็จะ stamp ในพาสปอร์ตของคุณนะคะ แล้วไอ้สแตมป์ตัวนี้มันจะเรียกว่าเป็น lawful permanent status เป็น temporary status นะคะ ที่เขาจะเขียนเอาไว้ว่าอ่า อ่า I ขีดห้าห้าหนึ่งนะ ก็คือเรียกง่ายๆว่า อ่าคุณมีอันเนี้ยมันเป็นใบเขียวชั่วคราวของคุณ ซึ่งจะมีอายุ หนึ่ง ปีนับจากวันที่คุณเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ คือในระหว่างที่คุณรอบัตรใบเขียวตัวจริงๆ ส่งไปให้ที่อยู่ที่บ้านคุณในอเมริกาเนี่ยนะคะ ระหว่างนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณมีเหตุจำเป็นที่ต้องการเดินทางออกจากประเทศสหรัฐอเมริกา คุณทำได้ เพราะว่าคุณมีไอ้ตัว temporary status ตัวนี้อยู่นะจ๊ะ โอเค ตามปกติแล้วเนี่ยทาง ยู เอส ซี ไอ เอส เขาก็จะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง เดือนนะคะ ที่จะออกใบเขียวแล้วก็ส่งไปให้คุณที่บ้าน แต่ว่าถ้าเกิดมันเกิดการล่าช้าไม่ว่าจะเป็นด้วยเหตุผลใดก็ตาม แล้วถ้าเกิดมันผ่านไปแล้ว สองถึงสาม เดือนหรือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน แล้วคุณยังไม่ได้รับใบเขียวของคุณเนี่ยนะคะ คุณก็ควรที่จะต้องติดต่อไปยัง ยู เอส ซี ไอ เอส นะ ในในเว็บไซต์เขาเนี่ยเขาก็จะมีระบุเอาไว้เลยว่าคุณสามารถที่จะเช็ค case status ออนไลน์ได้เพื่อที่จะ track ว่าใบเขียวของคุณไปถึงไหนแล้วนะคะ แล้วข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็จะอยู่ในในลิงก์ในเว็บไซต์ที่พี่มดจะแปะเอาไว้ให้ด้วยเช่นกันค่ะ หลังจากที่คุณได้รับ Green Card แล้วนะคะ คุณก็สามารถที่จะนำไปสมัครบัตรประกันสังคม หรือที่เราเรียกว่า Social Security Number ที่เขาจะใช้ตัวย่อว่า เอส เอส เอ็น นะคะ ซึ่งเลขนี้เป็นเลขที่สำคัญและจำเป็นมาก เราจะไม่บอกเลขนี้กับใครนะ เพราะว่าเลขนี้เนี่ยมันเป็นเลขที่คุณจะไปใช้แบบในการแบบสมัครงาน เปิดบัญชีธนาคาร เอาไปทำเอาไปสอบใบขับขี่ หลายสิ่งหลายอย่างมากนะคะ แล้ววิธีการสมัคร Social Security Number เนี่ยทำอย่างไร เดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยพี่มดจะมาทำคลิปอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ หวังว่าวันนี้จะได้ไอเดียนะคะว่าจะเดินทางเข้ามายังประเทศสหรัฐอเมริกาได้อย่างไรด้วย Diversity Visa นะจ๊ะ ก็ขออวยพรให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยแล้วก็โชคดีในการเดินทางนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่อย่าลืมกด subscribe ติดตามกันกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาพี่มดอัปโหลดคลิปใหม่นะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า วันนี้ขอลาไปก่อนนะ ขอให้ทุกคนโชคดี บ๊ายบาย